อันดับแรกนะครับ เมื่อเข้าสู่หน้า Scratch Online แล้ว และล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ไปกดสร้างงานใหม่ที่ Create นะครับ ในบทเรียนนี้นะครับ จะสอนให้รู้จักการใช้ตัวแปร เมื่อเข้ามาถึงแล้วให้เปลี่ยนชื่องานเป็นตัวแปรครับ ตามด้วยเลขที่ และชื่อของนักเรียนนะครับ อันดับแรกการสร้างตัวแปรนะครับ ให้ไปที่กลุ่มคำสั่งที่ชื่อว่า variable นะครับ ให้นักเรียนสร้างตัวแปร x และ y จำนวน สอง ตัวแปรครับ ตัวแปร x นะครับ แสดงที่หน้าจอ หากไม่ขึ้นนะครับ ให้ติ๊กถูกตรงนี้ ต่อไปตัวแปร y เมื่อตัวแปรครบสองตัวแล้วนะครับ เราจะติ๊กถูกให้มันแสดงขึ้นที่หน้าจอนะครับ ทุกครั้งที่เริ่มต้นโปรแกรมนะครับ ให้ใช้คำสั่ง when ธงเขียวคลิกนะครับ จากนั้นขั้นตอนแรกนี้ เราจะเขียนกำหนดค่าให้กับตัวแปร x และ y นะครับไปที่กลุ่มบล็อกคำสั่ง variable จากนั้นนำ set my variable to ศูนย์ออกมานะครับ ตรงนี้เราจะตั้งค่าตัวแปร x นะครับ ให้มีค่าเท่ากับ สอง ทำอย่างไร ไปเซตตัวแปร x ครับ และตรงเลข ศูนย์ ให้เปลี่ยนเป็น สอง ครับ และตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เมื่อไหร่ที่กดเล่น ตัวแปร x จะเท่ากับ สอง ครับ นักเรียนลองทำตัวแปร y ให้เท่ากับ สิบ ดูสิครับเฉลยนะครับ เหมือนเดิมครับ นำ set my variable มาวาง จากนั้นเปลี่ยนตัวแปรเป็นตัว y และเปลี่ยนค่าตัวแปรเป็น สิบ ครับ ตอนนี้เมื่อกดเล่นแล้ว ตัวแปร x ก็จะเท่ากับ สอง ตัวแปร y ก็จะเท่ากับ สิบ ครับ เวลาอ่านโปรแกรมนะครับ ให้อ่านจากบรรทัดบนลงมาบรรทัดล่างทีละบรรทัดนะครับ สิ่งไหนที่อยู่ด้านบนคือเกิดขึ้นก่อนครับ และบรรทัดล่างเกิดตามมาเรื่อยๆ เมื่อเล่นคำสั่งบนเสร็จแล้ว ก็จะเล่นคำสั่งคำสั่งถัดไปครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ จะกำหนดให้ x เท่ากับ y หาร ห้า วิธีทำนะครับ x เท่ากับ y หาร ห้า เช่นเคยครับ นำคำสั่งเซตออกมา x เท่ากับ y หาร ห้า แสดงว่าตัวแปรตรงนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนให้เป็น x ครับ และ y หาร ห้า ให้ใช้ operator นะครับ หรือตัวดำเนินการ เครื่องหมายหารครับ x เท่ากับ to นี่หมายถึงเท่ากับนะครับ x เท่ากับ y หาร ห้า หมายถึงตัวแปร y นะครับ มาหารด้วย ห้า แล้วก็ใส่เลข ห้า ไปได้เลย ส่วนตัวแปรมาจากไหนล่ะ ก็ไปที่ variable ตัวแปรนะครับ และนำ y ออกมาใส่ครับ เวลาวางนะครับ ให้ดูกรอบสีขาวจะขึ้นแบบนี้ ถึงจะวางได้นะครับ เมื่อวางแล้วนะครับ เอาไปต่อกันครับ นักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ เรามาดูสิ่งที่เกิดขึ้นกันดีกว่าครับ เมื่อกดเล่นนะครับ จากตัวแปร x เป็น สอง และ y เป็น สิบ ใน สอง สาม บรรทัดแรกนะครับ x เป็น สอง y เท่ากับ สิบ เลขมันอาจจะทำให้นักเรียนงงครูขออนุญาตเปลี่ยนเลขตรงนี้นะครับ เป็น x เท่ากับ y หาร สอง นะครับ เรามาดูกันอีกครั้งนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น จาก x เป็น สอง และ y เป็น สิบ นะครับ ตอนนี้ x กลายเป็น ห้า และ y เป็น สิบ เกิดจากอะไรครับ เกิดจากการที่เล่นคำสั่งทีละบรรทัด บรรทัดแรกจะกำหนดให้ x เท่ากับ สอง ครับ จากนั้นบรรทัดที่สามจะกำหนดให้ y เท่ากับ สิบ ครับ และเมื่อเล่นจบสามบรรทัดนี้แล้วไปเล่นต่อบรรทัดที่สี่ครับ จะตั้งค่า x นะครับ จากเดิมที่เป็นสองนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น y หารสอง ค่า x ตรงนี้ก็จะเท่ากับ y หารสอง ซึ่งซึ่ง y หารสองก็คือ ดูตัวแปรด้านบนครับ y คือสิบ แสดงว่าตรงนี้จะเป็นสิบนะครับ สิบหารด้วยสองจะเป็นห้าครับคำถามนะครับ ต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนตั้งค่า y ครับ โดยจะให้ค่า y เท่ากับ x บวกสิบ อีกครั้งนะครับ ค่า y เท่ากับ x บวกสิบ ทำอย่างไรครับ ให้นักเรียนลองทำดูครับเฉลยนะครับ ง่ายมากเช่นกันครับ เอาตั้งค่ามาอีกแล้วครับ เราจะตั้งค่าให้ y เท่ากับ x บวกสิบ ก็เปลี่ยนค่าตัวแปรเป็น y นะครับ จากนั้นไปที่ operator หรือตัวดำเนินการนะครับ นำสัญลักษณ์บวกออกมานะครับ ข้อนี้ y เท่ากับ x บวกสิบ เพราะฉะนั้นไปที่ variable หรือตัวแปรนะครับนำ x มาใส่ครับ x บวกด้วยสิบครับ นี่คือการเขียนให้ y เท่ากับ x บวกสิบครับ นำไปต่อนะครับ ตอนนี้นักเรียนคิดว่าค่า y จะมีค่าเท่าไหร่ครับเรามาลองดูนะครับ บรรทัดแรก x เท่ากับสองครับ บรรทัดที่สามนะครับ y เท่ากับสิบครับ แสดงว่าตอนนี้ทั้ง x และ y มีค่าตายตัวคือ x เป็นสอง y เป็นสิบนะครับ บรรทัดที่สี่ x จะเท่ากับ y หารสอง เราก็ดูบรรทัดข้างบนครับ x เราตอนนี้จากสองนะครับ จะกลายเป็น y ก็คือสิบหารสอง เพราะฉะนั้น x ก็จะเท่ากับสิบหารสอง ซึ่งก็คือห้า และบรรทัดที่ห้าล่ะ y จะเท่ากับเท่าไหร่ เราก็มาดูนะครับ เมื่อสักครู่ค่า x คือ สิบ หาร สอง แสดงว่าบรรทัดที่สี่นี้ x จะเท่ากับห้า y เท่ากับ x บวกสิบ x ในบรรทัดที่สี่คือห้านะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็น ห้า ครับ x ตรงนี้จะเป็น ห้า ห้า บวกสิบ คือ สิบห้า ครับ ใครตอบถูกบ้างครับ เรามาลองตรวจสอบกันดูนะครับ อ่า x จะเท่ากับห้า และ y จะเท่ากับ สิบห้า ครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ แล้วถ้า x บวก y